ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วมื้อนี้ ยามกระบังคือเก่า อากาศหนาวๆมายามกระบัง มาลุ้นเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อเป็นแนวใด สิคือบ่มื้อนี้หนาวอากาศกระไดเย็น ช่วงนี้ อากาศเย็นๆ ไปพี่น้อง ลงไปพู้นแหล้ว มองยามพู้นแหล้วโลด บังใหม่น้ำกระปานนั้น
บาทน้อย
ปลาหลาด คือบ่ติ่งเนาะ
ตัวน้อย
ปลาหลาดตัวหนึ่ง เอา โอ้ย
มันบ่ทัน
มองอยู่ เงียบแท้สิ เป็นตามีแท้ ดิ
ดี
บ่อยากออก โอ้
ดี
โอ้เงียบขนาดเลย บ่ดิ้นบ่หยังเลย เป็นน้ำมันหนาวบ่หึ แต่เก่า ดิ้น
บัง
บังเนี่ย แตกสั้น ปลาหมู กระปู
กระปู ปลากระปูเข้าแล้วบ่อยากได้บ่อยาก ปูเข้า
โอ้ แม่นบ่
ประหลาดน้อยตัวนี้ประหลาดตัวนี้
ตัวนี้บ่ โอ้ นึกว่าบ่มี
ก็จูยันยามก็ว่าบ่ได้เขาก็ได้
โอ้โห
บัง
นี่บังอันนี้
เอ้ยเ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 ย
ดีหนึ่งสอง บังใหญ่ ยอยะ
มันไม้ไผ่บ้านอยู่
<laughs> ผ่านบ่แม่นไม้ไผ่บ้านเนาะ แต่ไม้ไผ่ตรงดอกรุ่นนั้น <laughs> มาสืบ
สองโป้งครึ่งเท่ากัน อย่าง
ปกลงมา
โอ้
โอ้ ปกใหญ่เลย ปกลงมาเลยวะ
โอ้ย
ตำมือ น่า เอา ตัวงามๆแล้ว สายมันยาว เถียง บังกันหนาๆ
<laughs>
โอ้ บังก็บังหนาๆ โอ้ปลาหมูใหญ่
อืม
น่ะ กูด่า ปลาหมู ตัวใหญ่ จะขึ้นมา ปลายัง ประหลาดได้นี่เนาะ โอ้ยมาทางนี้ อันนี้ ประหลาด คันนี้มัน
หมุนออกมาเลย
ประหลาดบ่ได้ยาก ปลาเนี่ย
ปลาหมู
ตัวนึง
บ่หมานเลยมัน
ขึ้นนักแท้
เบิดหมานแล้ว
ใหญ่เลยบัดนี้
ใหญ่บักใหญ่ โอ้ ทัดทัดทัดแล้ว นี่ก็ขี้เหี้ยฮะเนาะ
บ้า
คือทัดทัดแห้งแห้ง
มาดิ
โอ้ปลาหมูใหญ่
โอ้ ขึ้นมาอย่าขึ้นมา มันไหล
ทัดทัดทัด
ปลาหยัง ปลาหลาด
<laughs> หลาดน้อย
ไอ้ดอกรุ่นนี่ หลาดก็ได้
มีหัดป่ามามุ่น
ขาดได้ก็ได้ โอ้ โอ้ป้าเกือบ <laughs> ออกนี่ดิ
เออคืออะไร
เกือบข้าม
มันก็
โอ้
วืบก็วาก
มาพี่น้องฮ้อนเฮือนแล้วบานนี้ เด้ปลากระได ก็ได้กินอยู่ได้พี่น้อง ปลาหลาด ส่วนมากเป็นปลาหลาด ยามนี้เลย เฮ้ยบักใหญ่ก็มีอยู่พี่น้องเอ้ย ปลาหลาดได้การละ โอเคเลยแบบนี้ พอได้อยากได้กินพี่น้องเอ้ย ใส่กระบังก็ได้ ยามนี้แล้วได้สำนี้นี่โอ้ โอเคพี่น้องได้สำนี้ ยามนี้ ถือว่าใช้ได้ กันคือแต่หัวปีเห็นโอ้ย ได้หลายกว่านี้แล้วช่วงหัวปี นี่ เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ